สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ของชาวราศีมีนนะคะ เรามาดูกันนะว่าดวงคุณในช่วงเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ Nine of Pentacles นะคะชาวราศีมีนช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะอยู่ใน moment ที่กำลัง พินิจพิเคราะห์พิจารณาบางอย่างที่มีประเด็นด้านการเงินมาเกี่ยวข้องนะคะ บางคนนึกอยากจะมีการลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ อยากจะหารายได้เพิ่มอยากจะเอาเงินเย็นที่มีอยู่นะคะ ไปลงทุนเพื่อให้มันออกดอกออกผล บางคนก็อาจจะไปลงเรียนคอร์สที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการลงทุนหรือพัฒนาทักษะส่วนตัวนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพกดุมภานะคะ เรื่องของเงินเงินทองทอง Three of Cups นะคะ ชาวราศีมีนคุณอาจจะต้องเตรียมเงินไว้สำหรับการใส่ซองงานบุญงานกุศลงานปาร์ตี้นะคะ หรือว่ามีเรื่องของเรียกว่างาน reunion นะคะ งานพบปะเพื่อนฝูงงานเลี้ยงอะไรพวกนี้นะคะ เข้ามาให้คุณเสียเงินอยู่บ่อยๆนะคะ บางทีก็อาจจะมีข่าวแบบข่าวงานแต่งงานนะคะได้ซองมาก็ต้องใส่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นภาษีสังคมซะส่วนมาก แต่ก็ดูท่าทางคุณจะ happy ดีนะคะ อันนี้เตือนเรื่องของการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของความสุขการหาความสุขไว้นิดนึงนะคะ คุณจะมีรายจ่ายตรงนี้เยอะ เสื้อผ้าหน้าผมนะคะ หรือเปย์ตัวเองให้ happy ให้มีความสุขอะไรแบบนี้จะค่อนข้างเยอะนะ ก็ดูเรื่องของเงินหมุนเวียนอะไรต่างๆ ให้ดีกันละกันนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสหัสชานะคะ คุณได้ไพ่ Death คุณอาจจะได้ยินข่าวที่นอกจากได้ยินข่าวดีแล้วอาจจะได้ยินข่าวที่ไม่ดีบางอย่างจากเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างด้วย หรือว่าพี่ๆน้องๆนะคะ เช่นบางคนอาจจะมีข่าวแบบเจ็บป่วยป่วยเรื้อรังนะคะ หรือว่ามีการโยกย้ายตกงานเปลี่ยนงาน หรือว่าบางคนอาจจะได้ยินข่าวที่ร้ายกว่านั้นนะคะนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่ Five of Wands นะคะ ระวังการมีปากเสียง มีเรื่องราวขัดใจอะไรกันกับคนในบ้านในครอบครัวด้วย ใครที่กำลังจะซื้อหาอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินคอนโดอะไรใดๆเนี่ยนะคะ คุยกับที่บ้านให้ดีนิดนึงนะคะ หรือว่าคุยกับคนที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณให้จบก่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวตีกันทีหลังแน่นะคะ แต่จริงๆแล้วต่อให้พยายามเริ่มคุยนะก็ตีกันอยู่ดีนะไพ่ห้าไม้เท้าแบบนี้มันหมายถึงการที่แบบต่างคนต่างก็มีอีโก้ใส่กันนะคะ บรรยากาศภายในบ้านภายในครอบครัวเนี่ยไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ Temperance นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้บุตรหลานบริวารของคุณนะคะ อาจจะมีเรื่องของการต้องเปลี่ยนแปลง เช่นเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนงานเปลี่ยนสถานที่เรียน เปลี่ยนสาขาที่เรียนนะคะ บางคนเนี่ยนะที่มีลูกน้องเนี่ยลูกน้องก็จะเปลี่ยนหน้านะมีทั้งคนเข้ามีทั้งคนออกเลยมีการแบบ rotate เปลี่ยนแผนกนะคะ จากเด็กฝ่ายนู้นก็ต้องการมาเป็นลูกน้องเรา เด็กลูกน้องเราก็ต้องมาเป็นลูกน้องคนอื่นเนี่ยประมาณแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคะ Wheel of Fortune นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้นะคะสิ่งที่อาจจะเป็นอุปสรรคก็คือเรื่องของระบบกลไกอะไรต่างๆนะคะหรือว่าเรื่องของการประสานงานกันระหว่างฝ่ายระหว่างแผนกเนี่ยจะไม่ค่อยดีนักนะคะบางทีก็ ติดขัดหรือสะดุดด้วยแบบเรื่องที่ไม่คาดฝันอะไรบางอย่างนะคะหรืออยู่ๆแบบอยู่ๆก็มีแผนกบางแผนกหรือว่าฝ่ายบางฝ่ายเนี่ยไม่มีคนทำงานทำให้ระบบต่างๆมันหยุดนิ่งนะคะแบบไม่คาดคิดเลยทีเดียวคุณก็ต้องมาคอยแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นตามระบบไปได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการความรักเรื่องของความรักก่อนนะคะ Five of Swords แบบนี้นะคะความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้จะมีคนเข้ามาจีบคุณเหมือนกันแต่คุณไม่ชอบเขานะเพราะว่าดูเหมือนว่านิสัยใจคออะไรบางอย่างเนี่ยเขาไม่น่ารักอ่ะเขาออกจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะแล้วก็บางทีก็พูดจาทิ่มแทงอะไรคนอื่นนะคะมาจีบคุณแต่ก็เหมือนจีบไปด้วยดูหมิ่นไปด้วยยังไงก็ไม่รู้อย่างเงี้ยไม่น่ารักสักเท่าไหร่นะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อย happy นะคะระวังเรื่องของการสื่อสารการใช้คำพูดหรือการเอาแต่ใจไว้นิดนึงนะคะแล้วก็บางทีมีอะไรอ่ะแทนที่จะพูดกันตรงๆด้วยถ้อยคำที่มันน่าฟังไม่กูจะแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่เชือดเฉือนให้อีกฝ่ายนึงแม่งรู้สึกเจ็บให้ได้นะคะไม่รู้ทำไปทำไมเหมือนกันนะคะเรากับว่ามาคบกันอยู่ด้วยกันเพื่อการลงโทษกันซะอย่างนั้นแหละนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะนี่ก็อาการพอๆกันเลยนะคะอยากจะให้เขาชอบอยากจะให้ความสัมพันธ์มันเป็นไปต่อได้นะแต่ใช้คำพูดหรือว่ามีท่าทีบางอย่างที่มันไม่น่ารักอะนะคะหรืออีกกรณีนึงนะคะคุณอาจจะกำลังคุยกับคนที่เขานิสัยแบบ มันไม่น่าเอาเข้ามาใกล้ตัวเลยคุณเอาเข้ามาใกล้ใจทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันพิจารณาดีๆว่าคนคนนี้เหมาะสมกับคุณจริงๆหรือเปล่านะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะ Ten of Swords นะคะชาวราศีมีนระวังสุขภาพ ระวังสุขภาพยิ่งโดยเฉพาะอาการปวดศีรษะยิบยิบอะไรบริเวณบนศีรษะหรือว่าภายในสมองภายในหัวหรือว่าบางคนอาจจะช่วงนี้อยู่ๆก็เป็นไมเกรนนะคะหรือว่าความดันโลหิตสูงนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนแบบในหัวเรามันมีอะไรก็ไม่รู้แล้วก็แบบเหมือนยิบยิบยิบตลอดเวลานะคะมีแล้วก็เต็มไปด้วยความเครียดมีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยยิ่งแบบทำให้อาการป่วยของคุณมันยิ่งแบบ go so big ยิ่งไปกันใหญ่นะคะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำหน้านัดหมอทำฟันร้อยไหมทำหน้าทำจมูกทำอะไรบางอย่างนะคะมีการศัลยกรรมเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นด้วยซึ่งต้องเตือนว่าผลของมันเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือคุณทำออกมาแล้วคุณอาจจะเจ็บนานอักเสบนานช้ำนานได้นะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะ Knight of Swords ช่วงนี้เนี่ยผู้ใหญ่เขาจะ ใจร้อนนะคะอาจจะเป็นเจ้านายคุณลูกค้าคุณหรือว่าผู้ใหญ่ในบ้านก็ได้นะใจร้อนเอาแต่ใจตัวเองนะคะคุณกำลังทำงานกำลังใช้ความคิดอะไรของคุณเพลินๆหรือว่ากำลังแบบเข้ารูปเข้ารอยเขาก็มาเร่งคุณละหรือบางทีก็แบบ เนี่ยมาเปลี่ยนผลของคุณเอาแต่ใจตัวเองนะคะโดยที่บางทีเขาไม่รับฟังความคิดเห็นของเราเลยเนี่ยนะคะช่วงนี้เจ้านายคุณจะประมาณนี้ทรงๆนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานโดยตรงนะคะ Six of Cups นะคะงานเก่าๆ คนเก่าๆ คนในอดีตจะติดต่อกลับมานะคะ ลูกค้าที่เคยห่างหายไปอยู่ๆก็จะกลับมาดิวนะคะ หรือบางทีอาจจะมีเจ้านายเก่า ลูกน้องเก่า คนเคยรู้จักเก่าๆ ในแวดวงการงานเนี่ยติดต่อกลับมาอีกครั้งนะคะ อาจจะมาชวนกลับไปทำงานด้วยกันอะไรด้วยกันนะคะ และทั่วๆไปนะคะ งานของคุณในช่วงนี้จะเป็นงานในอดีตงานที่ต้องขุดของเก่าขึ้นมาปัดฝุ่นเนาะ เอาไอเดียเก่าๆที่เคยทิ้งไว้แล้วดองไว้แล้วเนี่ยกลับขึ้นมาจัดการมาแบบเรียกว่าปรับปรุงใหม่นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าบางคนก็ต้องแบบเหนื่อยกับการสะสางเรื่องเดิมๆนะ งานปัจจุบันก็ไม่คืบหน้าเท่าไหร่นะคะ ต่อมาไพ่ในภพลาภะนะคะ คุณได้ไพ่ Judgment นะคะ ชาวราศีมีนคุณจะมีโชคลาภในลักษณะที่มาจากกฎหมายหรือว่ามาจากความถูกต้อง เช่น อาจจะเป็นมรดกนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบทรัพย์สินอะไรบางอย่างที่อาจจะเคยเกิดมีการฟ้องร้องกันอะไรกัน หรือมีประเด็นทางกฎหมายอะไรกันเหล่านี้นะคะ สุดท้ายคุณจะได้ของเหล่านี้ได้ทรัพย์สินเหล่านี้นะคะ มาเป็นของคุณอย่างถูกต้องนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศนะคะ King of Pentacles นะคะชาวราศีมีนสิ่งที่ต้องเตือนไว้หน่อยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะก็คือการรักษา balance นะคะระหว่างเงินเข้าเงินออกหรือเรื่องของทรัพย์สินต่างๆให้ดี ดูเหมือนว่าช่วงนี้บางทีคุณอาจจะไปลงทุนอะไรบางอย่างที่กำลังเสี่ยงมากเกินไปไหมนะคะเหมือนคุณกำลังมองว่าเฮ้ยนี่มันเป็นการลงทุนแบบช่องทางใหม่นะมันน่าสนใจอะไรพวกนี้แต่ระวังให้ดีนิดนึงคุณอาจจะเสียสมดุลในเรื่องของ cash flow อะไรต่างๆได้นะคะแล้วก็อย่าเพิ่งไปลงทุนก้อนใหญ่ถ้าคุณไม่รู้จริงๆว่าเฮ้ยคุณได้กำไรมาจากไหนกันแน่นะคะอย่าลงทุนกับธุรกิจที่เราไม่รู้จักนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับดวงของชาวราศีกุมขออภัยค่ะราศีมีนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ID มาได้นะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย